สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Marvel Snap หรือไม่อยากเติมเองในราคาแพง ผมขอแนะนำร้านเจ๊น้ำการค้านะครับ เติมเกมราคาถูกปลอดภัยต่อ ไอ ดี รับประกันทุกแพ็คไม่มี refund แน่นอนครับ แถมถูกกว่าเติมเองอีกด้วยนะ ดังนั้นเราจึงเงยหน้าขึ้น และเห็นดวงดาว สงสัยว่าความงามของพวกเขาซ่อนความลับอะไรไว้ เรากล้าที่จะสัมผัสสวรรค์ เราปรารถนาที่จะเดินบนโลกของพวกเขา เราฝันว่ามีอะไรอีกที่ มองมาที่เรา จักรวาลแห่งตำนาน อะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น พลังระดับคอสมิกกำลังจะมาถึงที่ Marvel Snap The Power Cosmic ซีซั่นใหม่ล่าสุดเร็วๆนี้ที่ Marvel Snap ขอบคุณมากสำหรับการเล่น Marvel Snap เรามีการเปิดตัวที่น่าทึ่งมาก แม้จะผ่านไปเพียงแค่เดือนเศษๆแต่ก็สนุกมาก วิดีโอนี้มีสิ่งใหม่ๆมากมาย มีทั้งร้านค้าโทเค็น มีทั้งการ์ดใหม่ๆมากมาย และเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษจาก Richie มาเริ่มกันเลย Power Cosmic เป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของ Marvel Snap เรามีตัวเลือกใหม่ๆ The Infinaut และ The Collector ต่างก็มีความแตกต่างที่น่าทึ่ง มีแต่การ์ดใหม่เอี่ยม และผมคิดว่าคุณต้องชอบมันแน่ และนี่คือผู้จัดการฝ่ายศิลป์ของเรา จอห์นนี่จะบอกคุณทั้งหมดเกี่ยวกับตัวละครใหม่นี้ ผมตื่นเต้นมากที่ในที่สุดเราได้มีโอกาสอวดตัวละคร Marvel ที่ผมชื่นชอบ ตัวละครที่ผมตื่นเต้นที่จะได้เห็นใน Marvel Snap The Silver Surfer Sentinel of the Space Wave ก็มาถึงแล้ว เขากำลังจะมาเล่นได้ใน Marvel Snap เออ แล้ว Silver Surfer ทำอะไรได้ เขามี Energy สาม และพลังศูนย์ เขามีความสามารถให้การ์ดค่าได้สามบวกสามพลัง เออ และการ์ดอะไรที่คุณชอบเล่นกับ Silver Surfer เห็นได้ชัดว่าเขาเก่งมากกับ Brood ดังนั้นเขาจะให้ลิงก์กับ Brood ตัวอื่นๆ เขายอดเยี่ยมกับวองสำหรับการเปิดตัว สอง ครั้ง และปรากฏอีกครั้งกับโอดิน ดังนั้นคุณจะได้รับพลังที่สูงมากใน turn ที่ หก ใช่ ฉันก็ชอบเล่น Silver Surfer กับ Bishop และ Iron Heart มีราคา สาม คุณต้องผ่านคอลเลกชันของคุณ และคิดให้ออกว่าคุณจะเล่น Silver Surfer คุณรัก Silver Surfer รักมากเลยครับ คุณมีรอยสักไหม ผมผมมีรอยสัก ไหนเราขอดูรอยสักของคุณหน่อย ผมชอบแสดงมาด้วย <laughs> เป็นเครื่องบรรณาการแด่ผู้ประกาศข่าวที่ดีสุดของกาแล็กซี่ ว้าว โอ้พระเจ้า คุณกำลังจะสร้าง deck Silver Surfer แค่นั้นใช่ไหม เราต้องเพิ่มขีดจำกัดของสำรับ เพราะว่า Silver Surfer เนี่ยจะไม่หยุด ไม่มีการวางแผนแปรปรวนอื่นๆ พวกเขาจะถูกยกเลิกทั้งหมด ขอบคุณที่บอกเราเกี่ยวกับ Silver Surfer Johnny มันยอดเยี่ยมมากที่มีคุณ มันเป็นความสุขของผมนะ ผมชอบที่จะอยู่ที่นี่ และในที่สุดผมก็อดใจรอไม่ไหว และดูแฟนๆของเราจะเล่นกับเขาอย่างไร ก่อนเปิดตัวเราได้แชร์แผนการพัฒนาของเรา ซึ่งพูดถึงสิ่งที่เราวางแผนในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว และเราทำได้ และเราได้ทำสิ่งต่างๆ มากมายในรายการนั้นแล้ว ตอนนี้เรายังมีอีกมากที่ต้องทำ และเรากำลังแบ่งปันเวอร์ชันอัปเดตของ Roadmap นั้นในเดือนธันวาคม แต่ตอนนี้ฉันอยากจะพูดถึงสิ่งที่กำลังมาใน patch ถัดไป ตั้งแต่เริ่มต้นผู้เล่นถามเราถึงวิธีการกำหนดเป้าหมายการ์ดเฉพาะที่ที่พวกเขาต้องการสำหรับ deck ของพวกเขา และเรากำลังเพิ่มร้านค้าโทเค็นซึ่งจะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการกำหนดเป้าหมายสิ่งที่คุณต้องการ ตอนนี้ Marvel Snap มีการ์ดสามชุด ผู้เล่นหลายคนเรียกว่า pool แต่ส่วนผมเรียกว่าซีรีส์ พวกมันเป็นกลุ่มไพ่ที่จัดไว้ คุณต้องได้ไพ่ทั้งหมดในชุดที่ หนึ่ง ก่อนที่คุณจะได้ไพ่ในชุดที่ สอง คุณต้องได้ไพ่ทั้งหมดในชุดที่ สอง ก่อนที่คุณจะได้ไพ่ชุดใดชุดหนึ่ง ซีรีส์สามและซีรีส์สามเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัว และผู้เล่นหลายคนเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดเมื่อไปถึงที่นั่น เพราะพวกเขาต้องการไพ่หนึ่งใบจากซีรีส์สามสำหรับ deck และมันใหญ่มาก มันยากมากที่จะบอกได้ว่าคุณจะได้การ์ดนั้นเมื่อไหร่ วิธีแก้ปัญหาของเราคือร้านค้าโทเค็น เริ่มต้นที่ระดับการสะสม ห้าร้อย คุณจะได้รับโทเค็นของนักสะสม และคุณสามารถนำโทเค็นเหล่านั้นไปที่ร้านค้าโทเค็น ซึ่งจะหมุนเวียนทุกๆ แปด ชั่วโมง ด้วยการ์ดที่คุณไม่มีจากซีรีส์สาม และเมื่อคุณเห็นการ์ดนั้น คุณจะสามารถใช้โทเค็นของนักสะสมเพื่อซื้อได้โดยตรง หากคุณยังไม่มีโทเค็นก็ไม่เป็นไร สามารถตรึงการ์ดนั้นไว้และการ์ดนั้นจะรอคุณอยู่ที่นั่น จนกว่าคุณจะมีโทเค็นเพียงพอที่จะซื้อ เราคิดว่าผู้เล่นจะต้องชอบวิธีการนี้ในการเร่งกระบวนการรวบรวม และทำให้พวกเขามีสิทธิ์มากขึ้นเล็กน้อยในการได้รับการ์ดที่ต้องการ เมื่อผู้เล่นเริ่มได้รับการ์ดทั้งหมดในซีรีส์สาม เราต้องการให้แน่ใจว่าเราจะให้เป้าหมายมากขึ้นแก่ผู้เล่น และของเจ๋งๆให้สะสมมาก และด้วยการเปิดตัวร้านค้าโทเค็น เราขอแนะนำการ์ดใหม่ ชุดที่ สี่ และชุดที่ ห้า ตอนนี้ชุดที่ สี่ นั้นหายากมาก แต่คุณไม่จำเป็นต้องมีการ์ดทั้ง สาม ชุด เพื่อที่จะเริ่มรับการ์ดซีรีส์สี่ คุณสามารถรับการ์ดได้ทุกเมื่อ และถ้ามีใบใดที่คุณต้องการ คุณสามารถซื้อได้ในร้านค้าโทเค็น ซีรีส์ห้า นั้นหายากกว่าซีรีส์สี่ถึงสิบ เท่า นี่คือการ์ดที่หายากที่สุดบางส่วนในเกม เช่น ธานอส และกาแล็กตัส ซีรีส์สี่ มีการ์ดใหม่ สิบ ใบ และซีรีส์ห้า มีการ์ดใหม่ หก ใบ และการ์ดนั้นได้แก่ ลูเคส แอบซอร์บิแมน ชีฮัก ไททาเนีย มาเรียฮิล เอเจนต์โคสัน แฮร์รี่เคเรียร์ เอมบาคู อัตทูมา ออกา บาชูรี ธานอส กาแล็กตัส วาคิรี ซูเปอร์สกอล โอ้ ว้าว การ์ดใหม่เยอะมากๆ เลยคงจะสนุกกันมากแน่ๆ ร้านค้าโทเค็นเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการรับการ์ดที่คุณต้องการ เราตื่นเต้นมากที่อยากจะฉลอง ด้วยเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ ทุกคนที่มีเลเวลคอลเลกชันอย่างน้อย ห้าร้อย เลเวล จะได้รับโทเค็น สามพัน โทเค็น และถ้าหากคุณมีระดับที่สูงขึ้นไปในคอลเลกชันจะได้รับมากขึ้นไปอีก เพราะคุณอาจจะพลาดบางอย่างในขณะที่คุณกำลังไปถึงระดับคอลเลกชันที่สูง โทเค็นเพียงพอที่จะซื้อการ์ดซีรีส์สามหลายใบ ฉันหวังว่าคุณจะพบการ์ดโปรดใบใหม่ของคุณ อ่าเป็นไงบ้างครับหลังจากได้ชมคลิปไปนะ อ่าผมเป็นคนพากย์เองนะครับ ก็ทำได้ดีประมาณนั้น ได้ดีนั่นแหละครับทำเต็มที่แหละ อ่ะ ต่อมาครับเรามาดูพูสี่พูห้านะครับ การ์ดใหม่ที่กำลังจะเข้านะ อ่ะ อ้อเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า โทเค็นเนี่ย เราจะได้รับนี่นะครับ ของขวัญเพื่อให้ คนที่เริ่มต้นนั่นเองนะครับ ระดับ ห้าพัน ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Collection เนี่ย ได้ สามพัน โทเค็นนะครับ ต่อมา หนึ่งพัน ถึง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จะได้รับเป็น หกพัน โทเค็นเลยนะ อ่ะ ส่วนคนที่อยู่ระดับ Level Collection สามพัน ขึ้นไปนะครับ จะได้ หมื่นสองพัน โทเค็นนะครับ ซึ่งเยอะมาก ได้การ์ดไอ้นี่สองตัวได้เลยนะ การ์ดระดับ pool สี่ pool ห้า pool สี่นี่จะใช้ประมาณ สี่พัน ใช่ สี่พัน แล้วก็ระดับ pool ห้าใช้ หกพัน นะ โทเค็นนั่นเอง อ่า โอเค มา มาดูการ์ดใหม่กันดีกว่าครับ พูดถึง เราพูดถึงการ์ดใหม่แล้วหรือยัง อ่ะ pool สี่นะครับ ตัวแรกจะเป็น She-Hulk นะครับ Energy ลดลงตามจำนวน Energy ที่เหลือใน turn ก่อน โอ้โห ทิ้ง ต้องทิ้งไว้เยอะๆเลยแหละ อ่ะ ต่อมาครับ เป็นไททาเนียนะครับ คู่ปรับของ She-Hulk เมื่อลงการ์ดใดก็ตามในพื้นที่นี้ การ์ดนี้จะสลับฝั่ง เออ การ์ดนี้จะสลับฝั่งอย่างนั้นเลย โอเค เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เดือนหน้า อ่ะ ต่อมาครับ การ์ดต่อเนื่อง การ์ดทุกใบของคุณจะไม่ถูกลดพลังต่อสู้ อันนี้ดีนะครับ ลูกเคส ดีมากเลยนะ สมมติว่าเจอสไปเดอร์แมนอะ สไปเดอร์วูแมนอะ ลดพลังอย่างเงี้ย ก็จะไม่สามารถลบได้ก็คือดีนะครับ ต่อมาครับ Absorbing Man ก็คือเปิดตัวหากการ์ดสุดท้ายที่คุณลงเนี่ย มีความสามารถเปิดตัวการ์ดนี้จะมีความสามารถนั้นด้วย คือโอ้โห เล่นได้หลากหลายมากนะครับจริง ต่อมาครับเป็น Maria Hill เปิดตัวสุ่มเพิ่มการ์ดหนึ่งใบที่ใช้ สุ่มเพิ่มการ์ดที่ใช้หนึ่ง Energy เข้ามือคุณหนึ่งใบนะครับ โอเค จะเอาไว้เล่นกับ deck พวก เพิ่มการ์ดบนมือนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ Agent Coulson เปิดตัวสุ่มการ์ดที่ใช้ Energy สี่ และ ห้า Energy นะครับ เข้ามือคุณหนึ่งใบ โอ้โห ใช้รวมกับ Nick Fury ได้ไหมเนี่ย อ่ะ ต่อมาครับ ฐานของ Shield นะครับ Helicarrier นะครับ ก็เมื่อคุณทิ้งการ์ดนี้จากมือสุ่มการ์ดสามใบแทนที่นะครับ น่าจะเล่นกับ deck ทิ้งการ์ดนะ กับเฮล่า น่าจะประมาณนั้น ต่อมาครับ เอมบาคู หากการ์ดนี้อยู่ใน deck เมื่อจบเกม การ์ดนี้จะถูกลงในพื้นที่สูง จะกระโดดออกมาในพื้นที่สูง ก็คล้ายๆกับ Angel นั่นเองนะครับ แต่ Angel เนี่ยก็อยู่ใน deck เวลาใครตายก็กระโดดเข้ามานะครับ บินเข้ามา ต่อมาครับ Attuma นะครับ หากคุณมีการ์ดอีกใบที่ ที่นี่เมื่อจบ turn การ์ดใบนี้จะถูกทำลายฮะ แต่ว่ามันต้องอยู่ตัวเดียวสินะ อ่ะ โอเคครับ ต่อมา เราอาจจะใช้เป็นไอ้นี่ลดก็ได้ อาจจะใช้เป็น อ่า อ๋อ zero นะครับ ลบล้างไปเลย จะได้เป็นพลังสิบ จะต้องมีข้อ อะไร เยอะ ต่อมาครับเป็นออก้า ต่อเนื่องบวกห้าพลังต่อสู้ หากการ์ดนี้เป็นการ์ดเดียวของคุณที่นี่ อ่ะ ต่อมาครับ ในระดับ pool ห้า ก็เป็นตัวแรกเลยนะครับ การแล็กสตัสนั่นเอง หากการ์ดนี้เป็นการ์ดเดียวของคุณที่นี่จะทำลายพื้นที่อื่นทั้งหมด ซึ่งมันโกงนะ แต่เราก็ต้องหลอกให้เขาลงตัวเดียวนะ ต้องชนะให้ได้อะ ต่อมาครับ ตอนแรกอ้อลืมบอกไป ตอนแรก Galactus มันเป็นการ์ดเสริมนะครับ ที่สุ่มได้จากพวก Agent สิบสาม นั่นเอง ก็สุ่มจาก Mansion X X Mansion เออ และอ่ะตัวต่อมาครับ เป็น Valkyrie เปิดตัวการ์ดทุกใบที่นี่ ในพื้นที่นี้จะมีพลังต่อสู้เท่ากับ สาม ซึ่งเอาไว้ combo กับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้อง combo กับตัวอะไร อ๋อ combo กับ Silver Surfer นะครับ โอเคต่อมาครับ ต่อเนื่อง มีเอฟเฟกต์ต่อเนื่องของการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบ อันนี้โกงนะ Super Skrull โกงมาก คิดไว้เนี่ย โอ้โห จะมันอยู่นะ ต่อมาครับ เปิดตัวชูรี่นะ ชูรี่เปิดตัวมอบพลังสูงสุด เอ้ยมอบพลังต่อสู้สองเท่าให้กับการ์ดใบถัดไปที่คุณลง โกงนะครับ เอาไว้ใช้กับนี่เลยพี่ชาย ก็เป็น ทีชาร่านะครับ ก็ Black Panther นั่นเอง ต่อมาครับเป็นบาส เปิดตัวการ์ดทุกใบในมือคุณจะมีพลังต่อสู้ก็เท่ากับสาม คือเอาไว้เล่นกับ Silver Surfer นั่นเองนะ ต่อมาครับตัว ร้ายหลักของเรามาแล้ว Thanos นะครับ เมื่อเริ่มเกมสับการ์ดเอ่อมณี Infinity ทั้ง หก เข้า deck คุณนะครับ อ่ะ เนี่ย เมื่อเราใช้ Infinity อ่ะ ขึ้น เนี่ย เมื่อเราใช้ครบทั้ง หก อันนะครับ ถึงจะอยู่บ้างไม่อยู่บ้างในสนามก็ได้นะครับ ก็จะบวกพลังให้กับ Thanos เป็น สิบ นะ บวกอีก สิบ ก็เป็นพลัง สิบแปด นั่นเอง แต่ใช้ยากนะครับ ดูท่า อ่ะ หลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้ถึงพัน sub เร็วๆ อ่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า อู้หู้